สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊ปลาขอนำเสนอเมนูบ้านๆ แต่อร่อยมากอย่างดอกขจรผัดไข่จ้า ขั้นตอนแรกนะจ๊ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ รอให้น้ำมันร้อนปุดๆ แล้วใส่กระเทียมสับลงไป ผัดให้หอมจนกลิ่นลอยฟุ้งไปทั่วครัวเลยนะ จากนั้นก็ตีไข่ไว้เลยจ้ะสักสองสามฟอง เทไข่ลงไปในกระทะ แล้วก็ผัดผัดผัด ผัดให้ไข่กระจายทั่วกระทะ ผัดจนไข่แห้ง ไม่เหลวเกินไปนะจ๊ะ พอไข่เริ่มแห้งดีแล้ว ก็ตามด้วยดอกขจรที่ล้างสะอาดไว้แล้ว เทลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดให้ผักเริ่มสลด กลิ่นหอมๆจะเริ่มออกมาเลยล่ะ ถึงเวลาปรุงรสแล้วนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ซอสแม็กกี้หน่อย ผงชูรสปลายช้อน น้ำปลานิดเดียวพอ ใครชอบหวานจะเติมน้ำตาลเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดีเลยจ้า พอทุกอย่างเข้าที่ ผัดสุกกำลังดีก็ปิดไฟ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย เมนูง่ายๆอย่างดอกขจรผัดไข่ ทำกินเองที่บ้านได้ไม่ยุ่งยาก แถมอร่อย หอม ได้ประโยชน์ด้วย เจ๊ปลารับประกันเลยว่า เด็ดจริงจ้า